ว่าจะมาเปิด เอา AK สักกระบอกหนึ่งในกล่องในวงล้อในอะไรเขาเรียกว่าในอะไรในวงล้อแหละมันก็จะมีชุดสีทองด้วยเนาะ แต่ว่า ก็ไม่ใช่สไตล์เราเท่าไหร่ แล้วก็มี AK ซึ่งตอนแรกอะ ที่เบนเห็น AK อะเบนรู้สึกว่าเบนก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้น เพราะเรามี AK น้ำแข็งอยู่แล้วใช่ไหมอันนี้มันก็เป็น feel แบบคล้ายๆน้ำแข็ง แต่พอมาดูตรงนี้ คือตรงนี้ทำให้เบนอยากได้ <laughs> เพราะมันมีเอฟเฟกต์ยิงอย่างอื่นก็ สวยตามแบบของเขาเนาะ อย่างอื่นก็ตามนั้นนะคะ <laughs> มีประมาณนี้มีชุดมีรถมีปืนเนาะแต่ว่าเราต้องการ AK เท่านั้น ที่ถ้าเกิดแบบเปิดออกมา10 UC แรกเราได้ปืนนี่ก็แบบไปเลยนะคะไม่อยู่แล้ว มาลอง10 UC แรกกันก่อนละกัน ไป AK ออกมาเลย นี่ไง AK ไหมล่ะ <laughs> ไม่รอช้าค่ะ เริ่มเลยดีกว่า มันมีแบบหมุนติ้งติ้งติ้งไหมไม่มีก็คือแบบเปิดออกมาอย่างนี้เลยเหรอ มันจะดี เดี๋ยวมันจะดีทุกคนถ้ามันเกลือตั้งแต่แรกอย่างนี้แสดงว่าเดี๋ยวปืนมันจะออก <laughs> หรือเปล่าวะ อุ้ยได้ท้ายได้ท้ายป่ะน่ะได้ท้ายอุ้ยได้ท้าย20กล่องได้ท้ายทุกคน20กล่องได้ท้ายนะคะ ไปต่อครับ ปังมากค่ะ <laughs> อยากให้มันหมุนติงติงติงอ่ะ <laughs> มันไม่หมุนเลยโอ ไปต่อค่ะ นี่ตั้งแต่ดูมายังไม่ได้10เหรียญเลยนะ <laughs> ยังไม่ได้10เหรียญสักอันเลยนะ เฮ้ยทำไมเหรียญมันออกยากจังเลยอ่ะ ไปต่อค่ะ เลขหนึ่งมันเยอะไปไหมบั๊กเปล่าหนูว่าไอดีบั๊กมา ไปต่อค่ะกล่องที่60แล้วนะ ถามจริง ไม่มีอะไรเลยอะกระดานเนี้ยมีแต่เหรียญกับเหรียญเหรียญเหรียญแต่ว่าดีนะดีที่ได้เหรียญแต่ไม่ได้10เหรียญสักอันเลยอะ ใจร้ายเกิน โอ้ ฮะ พี่ไม่เอาไป หมวกคุณหมวกคือแบบไม่ได้อยากได้หมวกไงคือไอ้ของชมพูเนี่ยถ้าเกิดปืนออกมันก็จบแล้วไหม ดูดิ ไปค่ะ ไปเรื่อยๆ พี่ทำไมเหรียญหนูได้น้อยจังเลยอ่ะ ไอดีมันบั๊กแล้วเนี่ย ดูดิเนี่ยมีแต่1เหรียญกับ3เหรียญ1เหรียญ3เหรียญ1เหรียญ3เหรียญทำจริง กล่องนี้มันบัดซบ <laughs> ไป ครั้งที่3ค่ะ ทุกคน <laughs> หนูแลกได้แล้วอ่ะเดี๋ยวหนูจะสะบัดตูดออกไปแล้วนะ เพราะว่า วันนี้จะมาเอาแค่ AK นะคะทุกคน อุ้ยได้ท้ายอีกแล้วใช่ได้ท้ายเยอะแต่ว่าสิ่งที่เบนรู้สึกว่ามันเกลือก็คือ เราไม่ได้อะไรเลยในเนี้ยได้แค่หมวกอันนี้อันเดียวใช่ไหม เราก็ได้ท้ายมา3อัน เราได้เหรียญมาแค่270แบบ274เหรียญก็เอาปืนแค่นั้นเลยท้ายออกดีมากใช่เบนรู้สึกว่าท้ายอ่ะออกดีแต่ว่าของอย่างอื่นเบนไม่ออกเบนถือว่าเกลือนะเดี๋ยวเราแลกเลยดีกว่า ไปแล้วนะ ปริง เย่กดแล้วนะ3 4และ5หูมันพอดีแบบพอดีเป๊ะมากอะมีไทย5อัน